สิพามาเบิ่งงัวพี่น้อง ตัวนี้ชื่อว่าไบเดนครับ ลูกของ cy ศูนย์เก้าหก เพศผู้อายุ ที่ครบสองขวบประมาณเดือนกุมภานะครับ ก็สิมีคนมาให้ราคา มาขอซื้ออยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้กดราคาเกินไปนะครับ มาให้ราคาแค่สามหมื่นสองเนาะครับ ถ้าสิปล่อยก็คือเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ ถ้าช่วงนี้ก็ประมาณตัวนี้ตั้งราคาไปประมาณสี่หมื่นพี่น้อง ถ้าใครสนใจอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็สามารถทักมาได้เนาะถ้าในกล่องมันบ่ชัดก็สามารถมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับ ที่บ้านนาสะอาด อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ หรือโทรศัพท์ ศูนย์แปดแปด เจ็ดสองเจ็ด ห้าสองเก้าศูนย์ พี่น้อง สามารถทักมาได้ เฉพาะเอาคนที่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเป็นงัวเนื้อบ่บ่ขายนะครับ ถ้าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์สิให้เอาไปเลี้ยงอยู่ครับ ตั้งราคาไว้ประมาณสี่หมื่นนี่นะครับ ช่วงนี้ได้ครับ แต่ว่าถ้าผ่านปีนี้ไปกับ ก็ต้องเบิ่งอีกเนาะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ